อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เจ้าถิ่นพาช้อปปิ้ง ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร พาศุภณัฏฐ์ตระเวนลุยเมืองเลสเตอร์ หลังจากที่ศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าวัย 20 ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เดินทางมายังประเทศอังกฤษ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์สานลูกหนังแดนผู้ดีกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกเป็นเวลา 45 วัน พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมอีก 3 คน ทั้งศุภชัยใจเด็ด นฤบดินทร์ วีรวัฒโนดม และรัตนากรใหม่คามิ ล่าสุดเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ทีมชาติไทยของเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายจากปัญหาอาการเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด ในฐานะเจ้าถิ่นก็ไม่พลาดที่จะเป็นไกด์พาเจ้าแบงค์ตระเวนช้อปปิ้งตามห้างสรรพสินค้าในช่วงไม่มีโปรแกรมฝึกซ้อม ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้ากันเคยพา3นักเตะประสาทสายฟ้า ที่มาฝึกฟุตบอลกับเลสเตอร์ซิตี้ ไปรับประทานอาหาร พร้อมเป็นเจ้ามือเลี้ยงผู้มาเยือนด้วยตัวเอง ถือเป็นมิตรภาพแห่งวงการลูกหนังอีกด้วย สำหรับเลสเตอร์ซิตี้ทางเบรนแดน ร็อดเจอร์ได้พาลูกทีมไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่กรุงอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในช่วงพักเบรกฟุตบอลโลกและลงซ้อมร่วม1สัปดาห์ ก่อนมีคิวบินกลับอังกฤษเพื่อเตรียมพร้อมกลับมาลงเตะในรายการคาราบาวคัพ นัดที่จะออกไปเยือนมิลตันคีดอน ทีมดังจากลีกวันในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ บริษัทดอร์ทมุนด์กำลังเจรจากับตัวแทนของโมฮัมเหม็ด กูดูส แนวรุกตัวเก่งทีมชาติกาหน้าที่เพิ่งทำผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลโลก คูดูสโชว์ฟอร์มผลงานได้อย่างโดดเด่นกับต้นสังกัดอาแจ็กในฤดูกาลนี้ที่ยิงไป 10 ประตูจาก 21 นัด ก่อนติดทีมชาติกาหน้าลุยศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ แม้กาหน้าจะไม่ผ่านรอบแรก แต่แนวรุกวัย 22 ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นในทีมดาวดำที่เล่นได้อย่างน่าประทับใจ โดยเฉพาะในเกมชนะเกาหลีใต้ 3-2 ที่เขายิงคนเดียว 2 ประตู บิลสื่อดังเยอรมันรายงานว่าดอร์ทมุนด์กำลังเจรจาคว้าตัวมาร่วมทีม และตอนนี้เอเย่นของเจ้าตัวกับเซบาสเตียนเค ผู้อำนวยการกีฬาของทัพเสือเหลืองก็กำลังพูดคุยกันอยู่ในเวลานี้ คาดว่าค่าตัวของเขาที่เล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่งในเกมรุกจะมีมากกว่า 20 ล้านยูโร เอ็ดดี้ ฮาว เฮดโค้ชนิวคาสเซิลออกตัวเลยว่าตลาดเดือนมกราคม 2023 คงจะออกอาวุธน้อย หรืออาจจะแค่ปล่อยผ่าน เนื่องจากคาบลูกคาบดอกกฎ Financial Fair Play โอกาสได้เจมส์ แมดดิสันจากเลสเตอร์ต่ำกว่า 10% สาลิกาดงจับจ่ายกว่า 200 ล้านปอนด์ใน 2 รอบตลาดซื้อขายหลังสุด ยกระดับทีมจนรั้งอันดับ 3 ตารางพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ ทว่าในเดือนมกราคมที่จะมาถึง บอสผู้ดียอมรับว่าหากมือเติบอีกอาจผิดกฎความโปร่งใสทางการเงิน ดังนั้นหากจะต้องซื้อต้องทยอยขายที่มีออกไปก่อน วิธีการของผมคือพาทีมไปสู่จุดสูงสุดเรื่อยๆ เคี่ยวเข็ญตลอดการซ้อมด้วยขุมกำลังที่มี ไว้ถ้าไม่สามารถยกระดับได้ ค่อยไปลงตลาดซื้อขาย ด้วยสถานะของเราคุณต้องเซ็นผู้เล่นที่ดีที่สุดที่สามารถคว้ามาได้ แต่แข้งเหล่านั้นก็มีค่าตัวเยอะสเวนวอตมันก็ไม่ใช่ถูกๆ อเล็กอีซักก็ไม่ถูก เขาเหล่านั้นสามารถมีอิทธิพลในกลุ่ม 11 ตัวจริง เราต้องจ่ายแพงต่อไปหรือไม่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ทำแบบนั้นคงมีอิทธิพลให้ขุมกำลังดีขึ้น ก็เป็นเรื่องที่สโมสรพิจารณาควบคู่ กับคุมให้อยู่ในกฎ Financial Fair Play เราก็ไม่แน่ใจว่าเราผ่านเกณฑ์หรือไม่ ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของสโมสร กรณีพลาดตัวรุกวัย 26 ปีทีมชาติอังกฤษก็น่าเสียดาย เพราะสัญญาปัจจุบันแค่เดือนมิถุนายน หากรอถึงซัมเมอร์คงมีการแข่งขันสูง เนื่องจากสเปอร์ก็เล็งอยู่เช่นกัน ท็อตแนมฮอตสเปอร์กลายเป็นทีมที่มีโอกาสดีที่จะคว้าตัวฟรองค์เชสเย่กองกลางไอวอรี่โคสต์ของบาร์เซโลนาในเดือนมกรานี้ มีรายงานข่าวว่าเอเย่นต์ของเคสเย่หารือกับตัวแทนสโมสรบาร์เซโลนาไปแล้วเมื่อสัปดาห์นี้ และมีแนวโน้มสูงที่นักเตะจะอยู่ในถิ่นคัมป์นูต่อไป โดยการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของนักเตะจะมีขึ้นในเดือนธันวา บาร์เซโลนาไม่ต้องการเสียเคสเย่หากไม่สามารถหาตัวแทนในแดนกลางเข้ามาแทนที่ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ แม้รู้ดีว่านักเตะต้องการโอกาสลงสนามมากกว่าเดิม